สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไรนะคะ วันนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วนะคะนี่ บรรยากาศดีๆนะคะ เข้าป่าเหมือนเดิม
ครับ ครับไปดีครับ ครับเร็ว
โอ้ ไปกันเลย ทางประจำนะคะนี่ทางประจำ ตอนนี้ก็จอดให้เติมพลังก่อนนะคะ เต็มทางเลยแม่กำไร มักโลภอีก อยากได้เยอะๆนะคะแม่กำไร โอ้ ยังไม่ไปนะคะ ยังไม่พอ ไปแล้วนะคะหนู มันเต็มมือนะคะ เคี้ยวไม่ทัน อ่ะ นี่ก็เป็นร่องรอยนะคะ ของแม่กำไร เมื่อวานนะคะนี่ โคนไม้ลงกินอ่ะ เปลือกนะคะ กินเปลือกเนี่ยค่ะ รอยเขากินเปลือกนะคะนี่ เขาใช้ขนายเขานะคะ แทะเปลือก กินเปลือกนะคะ แล้วก็ขุดกินรากด้วยนะคะนี่ ป่าราบเลย หนูต้นไม้ล้มกันระเนระนาด ขุดบ่อไว้ด้วยนะคะนี่ ขุดบ่อกินรากไม้นะคะนี่ แม่กำไร ขุดบ่อไว้กินรากไม้ ทางก็จะโล่งๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเขาก็เดินไปกินทางนี้ด้วยนะคะนี่ นู่นไปทางด้านในนู้นนะคะ นี่นะ หักต้น ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรนะ ผักติ้วนะคะนี่ ต้นผักติ้วนะคะ
นี่คือทำงานแล้ว
หักต้นผักติ้วลงด้วยนะคะนี่
ไหน
นู่นแดงๆ มันมีหน่วยอยู่ตรงมันไม่ทันสุกนะ ยังอยู่แดงๆอยู่นี่
ถอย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 
อันนี้อะไรนี่ อยากกินกับเขาด้วยบ่ฮะ มาแรงแท้ฮะ อึ๊บเออมุดมาแล้วนะคะ
โอ้ย
ตามควาน มุดตามควาน ดูตัวตาสวยๆ ปลายงวงใหญ่ๆ หาของกินนะคะนี่ เออ ได้แล้ว บระหึมบระหึม เออได้อะไร
ผีพวน
ผักพี่พวน โอ้โหผลไม้ป่า นี่นะคะผลไม้ป่า โอ้ยสมแขสมป่าสมฟันสมอะไรยังก็ สมแขว โอ้นี่ไงต้นมัน นี่นะคะต้นมัน โอ้ไม่ใช่ต้นมันสิต้นบักพีผวน <laughs> นี่นะคะผลไม้ป่า โอ้ยตัดดามคออีกวัฒนี่
โอ้ยไม่ตาย
<laughs> ตัดดามคออีกวัฒนี่
ไม่ตายไม่ผุ
ทางนี้ก็เริ่มบุก อ่า
คนละไม้ป้าคนละไม้ป้าพวนนี่เด้บอกว่าห้องเก็บมันเก็บเก็บเฮ็ดตัวนี้มาห้องลามสร้างนี่นะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
หึ มาลามสร้างเพิ่งนี่ตัวนี้
ว้าว
แอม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 
พาช้างเดินเที่ยวป่านะคะนี่ เดินไปเดินมานะคะนี่ ยังหายังยังไม่ได้ล่ามนะคะนี่ เดินไปเดินมาอยู่นี่นะคะนี่ พามาเที่ยวป่า แล้วนะคะนี่ เดินวนไปวนมาอยู่นะคะนี่ ไม่รู้ว่าหาอะไรนะคะ หรือว่าพามาเดินเที่ยวเฉยๆก็ไม่รู้นะคะนี่ โอ้แม่กำไรมีน้ำโหแล้วนะคะตอนนี้ เรียกวนไปวนมานะคะ เริ่มมีน้ำโห เริ่มมีน้ำโห <laughs> เริ่มมีน้ำโหแล้วนะคะนี่ โหน <laughs> เรียกวนไปวนมาไม่รู้จักล่ามนะคะนี่ พาฉันมาเที่ยวป่าบ่ไม่รู้จักล่ามฉันสักที <laughs> มีน้ำโห <laughs> อยากเดิน <laughs> คนอยากไปก็อยากไปนะคะนี่ เดินวนแล้วนะคะ วนรอบหนึ่งแล้ว ไปอีกแล้ว เรียกไปอีกแล้ว แล้วนะคะนู่น อืม เริ่ม เริ่มได้ที่แล้วนะคะตอนนี้
มาไปเบิ่งบทที่พวนบ่ งานถึงนี่วะ
ไปฮะ
มาหาเบิ่งเห็ดกันก่อนเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> โอ้ ดึงแล้ว แน่ เดินตามเขาอีก <laughs>
ถอยไปถอย
เวลาเขาล่ามก็จะไปตามเขานะคะนี่ <laughs> เวลาเขาให้เดินตามก็จมให้กัน <laughs> โอ้ย ไปแล้วนะ ไปน้ำกันอาดลาด ตอนนี้แม่กำไรไม่ให้เดินตามควานศิลป์นะคะ แม่กำไรเขาจะเดินก่อน ดู จะเดินลัดซ้ายลัดขวาเขาก็ไม่ให้ลัดนะคะนี่ ไปหน่อยนะจ๊ะ เอา มาหวงควานศิลป์อะไร เขาไม่ให้เดินตามควานศิลป์นะคะ เขาจะเดินก่อน เขาขวางทางไว้ ไปทางนี้ก็ได้นะนะ อ้าว จ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> นี่มาได้แล้วแม่กำไร อยู่นี่เด้อ ตอนเย็นมารับ อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ